มึงไม่จีบสาวโชว์กูหน่อย
เขามีผัวแล้ว
ผัวผัวเขาอาจจะไม่หล่อเท่ามึงก็ได้นะเอ้ย
เดี๋ยวพูดอย่างนั้นเดี๋ยวผัวเขาตี
อย่าพูดอย่างนั้นเดี๋ยวผัวเขาตี
ถ้าสมมุติว่ามีแฟนกับกิ๊กใช่ไหม
กิ๊กครับ
ฮะ
ขัดหูขัดตาเขาขัดหูขัดตาเขา
โอ้ยเจ็บไปทั้งหัวใจ
น้อง
ถ้ามามึงแล้วจะว่าเขาวะ
โอ้โหก็เก๋ไอ้เหี้ยเดี๋ยวเดี๋ยวซ้ำนี่เดี๋ยวพี่เอาเองน้องกูว่าแต่หัวกี้ตังไอวอลมิกกี้ไอวอลไอไอวอลโอ้โห
มึงเอา เอามึงถ่ายหน้าข่าวลงกลุ่มยัง
ยังยังไม่ได้ถ่ายถ่ายทำไมอ่ะเอ้ยวันหลังไปถ่ายก็ได้
พรุ่งนี้กูจับมึงถ่ายไอ้สัส
นะครับคือไอดีเฮียเนี่ยมันจะแบบมันวอนพี่ครับเตะ
ฮะว่า
ไม่เอาสาวมาเล่นนะเออกำกำลังถามไอ้เฮีย
ฮัลโหลเธอเธอเธอ
โอเคเพื่อนโอ้
เขาไม่เปิดไมค์อะไรกูเลยอ่ะ
เอาเขาอ่านไม่ชอบมึงก็ได้เตะ
เขาไม่ได้ชอบกูอยู่ได้ฮะเขาไม่ได้ชอบกูอยู่ได้ฮะ
เขาไม่ได้ชอบกูอยู่แล้วไอ้ห่า
กูยังไม่รู้เลยมันเป็นใคร
เขา เอาเราเราเชิญมาทำไมอ่ะ
ก็เอามาเล่นด้วยกันไง
เฮ้ยเดี๋ยว
ถ้าไม่เชิญมาเล่นด้วยกันจะรู้จักเลย
อุ้ยอีเหี้ยมันอยู่ลำบน
เพื่อนมันจะตายแล้วนะ
ฮะ
เนาะมึงดู
มันจะตายแล้วนะ
เธอโม้เปล่าโอ้โห
ดู ดูคนเก็บดูคนเก็บแต้มด้วยครับ
โอ้โหดูดี ดูดีเฮ้ยเต้มาช่วยเนาะดูดีโอ้โหโอ้โหตายห่าตายโหงตายตายซะไอเวนเมื่อกี้พี่เล่นโง่ไปนิดหนึ่งนะดูดิดูแม่งโม้ดิดูจีบสาวไม่ติดอะโอ้โหเฮ้ย
ผมเคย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 นั่งเล่นกับผีอยู่นะ
ดีเค
เหรอ
เฮ้ยน้องน้อง
เย็ดนี่
น้องเล่าให้ฟังหน่อยดิน้องเล่าให้ฟังดิพี่พี่อยากรู้ว่ะ
<laughs>
เต้
ให้แพ้หน่อยว่า
มึงไม่จีบสาวโชว์กูหน่อยอ่ะ
เขามีผัวแล้ว
เออก็จีบเล่นๆก็ได้จีบเล่นก็ได้
ไม่ไม่ถ้ามันติดขึ้นมาแต่เขาจะมันจะเป็นเรื่องไม่เอาไม่เอาไม่เอา
โอ้โห
no no no
เออผัวผัวเขาอาจจะไม่หล่อเท่ามึงก็ได้นะเอ้ย
เดี๋ยวพูดอย่างนั้นเดี๋ยวผัวเขาตี
อย่าพูดอย่างนั้นเดี๋ยวผัวเขาตี
โอ้โหเอานี่กูกูชมนะเนี่ยจากใจเลยเฮียโอ้โห
เออแหม่
บันทอนบันทอนจังไอ้เฮียชม
กูโคตรซึ้งเลยมึงชมกูเนี่ย
โอ้โหเพื่อนกูหล่ออยู่แล้วเชื่อเชื่อเชื่อดิ
เออกูก็รออยู่แล้ว
โอ้โห
กูไม่
กูกูว่าเขาว่าไม่เอามึงเลยแหละไอ้เฮียอื้อหือดูดูดูพูดไอ้สัสโอเคโอเคเพื่อนกู get ละกู get ละ
โอเคไหม
กู get แล้วกู get แล้ว
มึงจะถามเยอะไอ้ฮะถามกูเยอะเดี๋ยวกูจะร้องไห้
เตะเตะ
ว่า
ถ้าสมมุติว่ามีแฟนกับกิ๊กใช่ไหมแต่ว่ากิ๊กมึงสวยกว่าแฟนมึงมึงจะเรียกใครวะ
เลือกกิ๊กครับ
ฮะเรียกกิ๊กใช่ไหม
เลือกกิ๊กเลือกกิ๊ก
อ่า
อ่ะเป็นมึงมึงเลือกใครเอากูถาม
โอ้โหคนอย่างกูนะก็ต้องเรียกแฟนอยู่แล้วกูใจเดียวไอ้เหี้ย
รอเสียใจว่าพอดีแฟนกูหาใหม่ได้กิ๊กกูหาใหม่ไม่ได้แล้ว
อื้อหือ อื้อหือเย็ดโดเย็ดโด
เอ้ยแฟนมันเปลี่ยนใหม่ได้ไงแต่กิ๊กมันเปลี่ยนใหม่ไม่ได้แล้ว
เย็ดเข้าคำคมบาดใจ
บอกเลยว่าถ้าแฟนตะวันฟังอยู่
รับรองแสบดักแน่นอน
ถึงพี่จะไม่หล่อเท่าพี่ตูนแต่พี่พร้อมจูนตลอดนะครับ
ว้ายคำคมบาดใจ
คนบาดใจอีกแล้วไอ้เหี้ย
เย็ดเค
เฮ้ยเต้ เต้มึงหลีกไปเดี๋ยวกูจีบโชว์
เออโอเคจีเลยเขายังไม่เปิดไมค์คุยกับมึงเลยเนี่ย
เขา เขาชื่ออะไรวะกูยังไม่รู้เลยไม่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 
สำเนียกตัวเองบ้างไอ้เหี้ยสำเนียกตัวเองด้วย
เธอเธอเปิดไมค์ให้เราได้หมด เธอเปิดไมค์ให้เราหน่อยได้ไหม เราจะไม่ได้เข้ามาจีบเธอก็ได้เราแบบเราแค่อยากคุยกับเธออย่างเงี้ย
แต่กูไม่อยากคุยกับมึงได้เขาบอกเขาบอกเฮ้ยบ้านเหลืองมีเฮ้ยบ้านเหลืองมี
เฮ้ยเขาให้ไอวอลกูมึงดู
บ้านเหลืองยาว บ้านเหลืองยาวบ้านเหลืองยาว
โอ้โหเขาให้ไอวอลกูเฮ้ยเต้เขารักกูเฮียเขาให้ไอวอลกูไอ้สัส
อุ้ยเขาอยากซัมติงไอ้สัตว์เขาอยากซัมติง
โอ้โห มึงพ่อไงสัส ถึงเมื่อกี้เราจะช่วยเธอไม่ได้อะแต่รอบต่อไปเนี่ยเราช่วยเธอได้ตลอดนะ
ช่วยอะไร
ช่วยอ๋อช่วยได้หมดนะครับเรื่องหัวใจเรื่องความรักเรื่องทุกเรื่อง
ดาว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 
ขัดหูขัดตาเขาไอ้ขัดหูขัดตาเขาไอ้
โอ้ยเจ็บไปทั้งหัวใจ ทำไม ยังทน
ช่วยช่วยช่วยสวยมากน้องพี่ยิงเองพี่ยิงเอง
เหมือนมึงมายิงด้วยตัวเองอะ
คำคมไม่เก็บเก็บแต่ของไอ้เหี้ยเฮ้ยเธอเธอเธอไหนเนี่ยโอ้โหเธอไม่เปิดไมค์พูดกับเราเลย
ว้าเขาโทรมาว่าเปล่า
เฮ้ย
เฮ้ยมันเล่นเกมกับใครวะ
<laughs> เหี้ยไอ้เหี้ยนี้ก็เกินไปไอ้เหี้ยนี้ก็เกินไป น้อง
ถ้ามามึงเล่นเกมกับใครวะ
โอ้โหก็เกินไอ้เหี้ยเฮ้ยแต่กูกูเห็นคนกูเห็นคน บ้านหน้าบ้านหน้าเอ้าตตาฝาดไม่ใช่ต้นไม้เหี้ย
ไอ้สัตว์มึงร้อน
ไม่
แถวบ้านเรียกร้อนครับไอ้เหี้ย
ไม่ไม่ไม่กูตาลายกับความรักของน้องเขาอยู่ไง
อีเหี้ยมึงไม่โคตรน่ารักเลยไอ้สัตว์ชอบว่ะเฮ้ยเป็นแฟนกูไหมอีเหี้ย
หน้าอย่างมึงไม่
หมายว่า อื
ตามึงไม่น่าลายอ่ะตามึงน่าจะเยอะไหมไอ้สัตว์
ม น้องรู้ไหมน้องว่าน้องอะทำให้ memory พี่เต็มรู้ไหม ทำไมรู้ไหม
ไอ้
กูอัดคลิปแล้วกูไม่ได้พูดกับใครเลยไอ้สัตว์เมมกูจะเต็มไอ้สัตว์
ไอ้ขี้ตอนแรกมาดีแล้วครับผมหลังๆมาแหกโค้งเสียชีวิตซะ
เธอ เธอเพียงคนเดียวที่อยากเจอ
จะเรียกหาพ่อมาเขาบอก มึงไม่เคยเห็นกูหรอ
พี่พี่พี่ครับ
เธอเธอ add เฟซเรามาได้นะเรามีเฟซให้เธอตลอดโอ้ยโอ้ยโอ้ยน้องชายกูตายไอ้เหี้ยเอาน้องชายก่อน
ผมก็ไม่อยากตายหรอกมันเรียกเกิดไม่ได้
ลอยลาง คือไก่เอ้ยลอยลางกู
เนาะไกลเกินเนาะเดี๋ยวเดี๋ยวซ้ำนี่เดี๋ยวพี่เอาเองน้อง แตกหนึ่ง กูอัดแต่หัว พี่พี่โมเหรอครับพี่อัดแต่หัวอุ๊ยโอ้โหหลังกู โอ้เธอไม่มาช่วยเราเลยความรักที่เรามีให้สงสัยจะไม่มีค่าโอ้โห
ไอ้สัตว์มัวแต่จีบสาวไอ้เหี้ย
อะไรกูก็ฆ่าได้ตั้งหนึ่งตัวครับฮัลโหล มิกกี้ยิงหัวมิกกี้
กดไลค์เด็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 กดไลค์
เอ้ยมิกกี้ตั้งไอวอลมิกกี้ไอวอลไอไอวอลโอ้โห
อืมเอาเด็ มึงเอา เอาอืม
มึงรู้ไหมว่าทำไมน้องเขาถึงตายรู้ไหม เพราะว่าน้องเขาให้ไอวอลกูไง
อ๋อยูสิรุ่นพี่กูอีกปะโถ
เอ้ยเราเท่ากัน
จะเรียกหาเหรอ
เราเราเราเท่ากันเราเราเท่ากันเราเท่ากัน เราก็ยี่สิบนะ
ไม่
ผมอายุแปดสิบแล้วเนี่ย
อ๋อ ลงลง
โอ้ยเหี้ย